ต่อเท้ากันใหญ่เลยอ่ะ ซื้อของไปทานได้นะคะ
จุดแรกนะคะก่อนที่เราจะเข้าน้ำตกพลิ้วกันนะคะเราก็วัดอุณหภูมินะคะแล้วก็มาที่เครื่องจำหน่ายบัตรนะคะส่วนผู้ใหญ่นะคะค่าบริการก็จะอยู่คนละ40บาทเท่านั้นค่ะ
กลับไปนะ ตกมา
ตอนนี้เราก็กำลังนั่งรถกอล์ฟขึ้นที่น้ำตกพลิ้วกันนะคะ นี่ก็จะมีค่าบริการค่า
คนละ 10 บาท
คนละ10 บาทเท่านั้นเองนะคะ เนี่ยให้ดู
ขากลับเราค่อยเดินแวะ เห็นอย่างเงี้ยเหนื่อยนะเนี่ย
ข้างบนน้ำตกพลิ้วนะคะเขาจะไม่อนุญาตให้นำอาหารและเครื่องดื่มขึ้นไปข้างบนนะคะเราต้องมา
หกไปแล้ว
เก็บของไว้ตรงช่องที่เขามีไว้ให้นักท่องเที่ยวไว้วางของค่ะ แล้วเขาต้องเล่นกันตรงไหนอะ
เขาเดินขึ้นไปข้างบน
อ๋อ อันนี้รัชกาลที่5เสด็จประพาสน้ำตกพลิ้วครั้งที่3โหนานแล้วนะเนี่ย
ดูดิปีไหน2,000
2432โห
ร้อยกว่าปี
100 กว่าปี ในรัชกาลที่6ก็มา แล้วท่านก็ได้แบบว่า มีลายลักษณ์อักษรไว้ด้วย เขาบอกว่าสถานที่สำคัญทางโบราณคดี จุลศรีจุมพลเจดีย์ โอ้มีเจดีย์คือที่นี่มีเจดีย์อย่างนี้เหรอ
อือฮึ
รัชกาลที่7ก็มา
เราต้องเดินขึ้นไปประมาณ70 เมตร
ไปซ้ายไปขวาดี
ทางไหนก็ได้ อันนี้ก็จะเห็นน้ำตก
ซ้ายดีกว่า อันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่า อยู่จันทร์มา3 ปีแล้ว <laughs> แต่ไม่เคยมาเที่ยวน้ำตกเลย เพราะว่าคุณสามีไม่พามา
โทรศัพท์อยู่ไหนอะ
สักที อ๋อ อันนี้ พีระมิดพระนางเรือล่ม เขาบอกว่าที่ระลึกถึงความรักแห่งสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวี อัครมเหสีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็คือรัชกาลที่5นะหลังจากที่เสด็จทิวงคตด้วยเรือพระประเทียบล่มที่แม่น้ำเจ้าพระยาสร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2424 คือแบบ เรายังไม่เกิดเลยเนาะ
2424
<laughs> คือนานมาแล้วอะเป็นร้อยร้อยปีแล้วอะ อันนี้คือนี่ไงพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ นี่ก็คือที่ตั้งของท่าน อันนี้ก็คือรัชกาลที่5คือสร้าง เจดีย์นี้ขึ้นมาเพื่อเป็นที่ระลึกในการเสด็จประพาสเมื่อวันที่1 มกราคม 2419 และเพื่อเป็นที่นมัสการของผู้คนที่นี่ด้วย คือนานมากอ่ะคือเจดีย์แบบว่าขึ้นแบบ ตะไคร่ใช่ไหมเขาเรียกว่าตะไคร่ใช่ปะ
อืม
คือน้ำตกพลิ้วไม่ได้มีแค่ความสวยงาม อย่างเดียวนะยังมี ความเป็นมาและประวัติของราชการ หลายราชการที่ได้มาประพาสที่นี่ นี่ก็คือสุดของน้ำตกพลิ้วแล้วก็คือตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันดีกว่าค่ะ
อือฮึลงไป3 เมตร ตรงนี้น้ำลึก3 เมตรนะ เห็นมันแอ่งแอ่งนี่ลึกนะเนี่ย นี่ไงเจ้าพระเอกของเรา
มันกินเราไหมอะ
ไม่กิน นี่คือปลาพวงเนี่ย สมัยก่อนนะเขาจะให้ มีเป็นถั่วฝักยาวขาแล้วเอาขึ้นมาปลากินจนแบบจนแตกอ่ะ
โอ้เราต้องหานี้ด้วย
อันนี้เขาเลยแบบว่า ห้ามให้อาหารปลาครับข้างหลังมา
เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนก่อนนะ คือเรามาช่วงที่แบบว่าหน้าหนาวหน้าแล้งใช่ไหมก็คือ
น้ำก็เลย
หน้าแล้งของที่นี่ก็คือน้ำก็เลยจะค่อนข้างน้อย น้ำใสมาก ตอนนี้เราก็เดินลงจากน้ำตกพลิ้วแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ
อีกอย่าง
เดินลงมาดูอีกแอ่งหนึ่งแอ่งเล็กๆนะ เราขึ้นไปสุดแล้วเราก็ลงมา ดูข้างล่างดูนะคะ ก็ถือว่าชิลเลยอะตรงเนี้ย ปลาใหญ่อยู่ตรงนี้นะทุกคนโอ้ย ตอนนี้เราก็มานั่งพักกันตรงนี้นะคะ เพราะว่าข้างบนกินขนมหรือกินอาหารไม่ได้นะคะ เพราะนิกกี้ซื้อนี่มา ซื้อมะม่วงมานะกัดแซ่บเลยนะ แต่ว่ากินไม่ได้นะคะ ข้างบนแต่ว่าข้างล่างกินได้นะคะ ก็เลยมาแวะพัก กินมะม่วงก่อนกลับ รับบรรยากาศน้ำตก
ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ